หน่อไม้ค่ะหน่อไม้เราจะพาก้อยหน่อไม้นะคะมื้อนี้ ใครว่าอยู่เยอรมันมี หน่อไม้คะ หน่อสวยๆเลยค่ะ นะสวยมากเลย หนึ่งเข่าไปพร้อมค่ะ หิว หิวมากๆ เดี๋ยวพามาปอกหน่อไม้ก่อนนะคะเนาะเดี๋ยวจะพาไปก้อยหน่อไม้มื้อนี้ ก้อยหน่อไม้ให้บ่เคยกินกับเป็นอาหารภาคอีสานเนาะค่ะ ถ้าใครอยู่อีสานก็สิ จะ จะจะ รู้จักก้อยดี เพราะว่าก้อยนี่สิเฮ็ดเกือบทุก ทุกอันเมนู <laughs> ก้อยเนื้อก้อยหอยก้อย นั่นก้อยนี่ก็ว่ากันไปเนาะค่ะเนาะก้อยข้าวปุ้นจั่งซี้ก็มี ก้อยขนมเส้นนั่นนะคะ โอ้ยโอ้ยแตก อย่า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 ทำลายโคก หน่ออวบอวบงามงามค่ะ เอ๊ะเพิ่นออกมาจากทางไหนเนอะรู้สึกว่าทางอันฝรั่งเศส หรือบ่กับฝรั่งเศสอิตาลีจังซี้ก็มีหน่อไม้เด้อค่ะเขาเจ้าไปหาหน่อไม้กันอยู่แหม สเปนนี่ก็มี เห็นเพิ่นเคยพากันไปหาหน่อไม้เนาะ โคกสีก็บ่รู้คือกันแต่ว่า อันมีร้านร้านแล้วเขาบอกให้ฟังว่าหมู่เขาไปหาหน่อไม้ หาเอาแล้วก็เอามาต้มไว้แล้วก็แช่แช่แข็งไว้ไว้ถ้ากินนะคะ เบิ่ง มาอันสุดท้ายแล้วค่ะ ถ้าเขาซื้อกินก็จะแพงนิดนึงแต่ว่าก็โอเคเพราะว่าค่าขนส่งค่านู่นนี่นั่นก็เพิ่นจะหามาได้เนาะ เขาก็โอเคในระดับหนึ่งนะคะ โอเคเสร็จแล้ว นอ <laughs> โอเคค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเนาะ เดี๋ยวจะพาไปเห็ดก้อยหน่อไม้บัดนี้ นี่โอเคได้แล้วเด้อค่ะ หน่อไม้เนาะ อันที่ต้มต้มไปมาสิบนาทีเนาะค่ะเนาะหลังจากที่เขาปอกไปแล้วเขาก็จะไม่เห็ดแบบเส้นฝอยๆหน่อยๆนะคะ นะคะ นี่ โอเค ค่อยๆเฮ็ดด้วยค่ะมันจะแตกเนาะ นี่ โอเค อือฮึ เวลายำเดี๋ยวมันก็แตกเองเขาก็ขยี้เขาก็ใส่มือ <coughs> ใส่มืออันนี้คือเก่า นะคะ ก้อยสนอกมันเป็นยำ <laughs> ลืมข้าวลืมข้าว โอเค พวกหัวสิเขาก็ตัดแบบนี้เอาเลยค่ะเนี่ย ไอ้แข็งแข็งนี้เขาก็ไม่ต้องเอาอันใดแข็งเขาก็โอเคอย่างเงี้ย โอ้แข็งแล้วอันเนี้ย เป็นปองละ หนึ่งเข่าเสร็จแล้วค่ะเมื่อกี้เนี่ยเนาะก็เลยแบบเออมา นิดนึง นะคะ อืม โอเค เพื่อความสะดวกในการกินต้อง <laughs> ต้องเฮ็ดชิ้นน้อยๆนิดนึงนะคะ แต่ไผถนัดจังไดกับเอาตามสบายเลยค่ะแต่ว่าโคกสิกมักจังซี่เนาะ มันน้อยๆมันจะได้กินง่ายๆ มันจะได้เข้าเนื้อล่ะบอกง่ายๆเข้าเนื้อเข้าหนัง คิดฮอดบ้านเนาะ โคกสีเคยไปหาหน่อไม้อยู่ด้วยค่ะ ไปให้กำลังใจ <laughs> ไปให้กำลังใจเขาเจ้า เอื้อยไปหา กับแม่ไปหาตะกี้ ตอนนี้เป็นเด็กน้อยมีความสุข บ่ต้องคิดมาก โอเคนะคะ ตามสะดวกเลยเด้อค่ะหน่อไม้กระป๋องอะไรเฮ็ดได้มื้อนี้พอดีพี่พัดอันสั่งหน่อไม้นี่หน่อไม้สดมาให้ ก็เลยได้เฮ็ดนี่เมนูนี้เลยเพราะว่าอยากมาโดนแล้ว กินแตหน่อไม้อัน หน่อไม้อิหยังก่อนหน่อไม้อัน นี่ไรก็หน่อไม้กระป๋องไรก็ สิเป็นกระป๋องแล้ว โอเคเสร็จแล้วนะคะนี่เดี๋ยวมันก็แตกของเขาเองนะคะเนี่ยไม่ต้องห่วง เพราะว่าเขาจะได้ใส่มือขยำอีกอยู่ โอเคเดี๋ยวไปดูต่อ นะคะโอเคตอนนี้โคกซีกะใส่อันข้าวคั่วกับพริกผงไว้แล้วด้วยค่ะกับผงชูรสเนาะ กับพร้อมกับคือจังเครื่องลาบนะคะเครื่องลาบทั่วไปเนาะก็จะมีใบมะกรูดแล้วกับผักชีผักหอมเนาะไผมีหยังก็ใส่หอมกับว่าได้ฟิกนะคะแล้วก็มีบักนาวน้ำโอ้โหกิน อือหือสุดยอดเลย นะคะ แล้วเขาก็จะเอาร่วมเอาลงไปเลย ลงไปเลยนะคะ เดี๋ยวเลย แล้วก็ใส่ปลาร้านะไม่ปลาพร้อม ใครบ่อยากใส่ก็บ่ต้องใส่นะคะเพราะว่าคนอีสานนะมากินปลาร้าเนาะ เพื่อความ นัว นัวนัว ใส่น้ำปลาลงไปด้วยนะคะนิดนึงอย่าเพิ่งใส่หลายด้วยล่ะ ตามที่โคกบอกใส่ช้อนโต๊ะนึงนะคะอย่างละช้อนโต๊ะก่อนก็ไปปลาร้าก็ช้อนโต๊ะนึงก่อน เดี๋ยวจะมาซิมมันจะแสบบ่แสบ ใส่มะนาวลงไปด้วยนะคะ ก็แล้วตามปรุงตามรสเจ้าของนั่นแหละแต่ว่า โคกซีก็เน้นตลอดว่าให้ค่อยๆใส่ค่อยๆซิมไป เพราะว่าถ้ามันเค็มเรามันจะแก่ยากถ้ามันอันนี้แล้วเนาะนี่ค่ะ เอา <laughs> ลืมไม่เห็นโอเคไม่เป็นไร นี่ค่ะ ขยำให้มันเข้ากันนะคะเด้อ นี่ว่ามันก็จะแตกของของเขาเองเนี่ยเขาไม่ต้องไป แตกไอ้เห็ดเห็ดมันแตกตั้งแต่แรก จะก็แตกเองมันแซ่บว้าหิวข้าวเลย หิวข้าวเลยค่ะ ยังไง อือฮึ โอเคมาชิมกันมาเนี่ย เขาใส่มือนะคะ อืม น้ำปลาปลาร้าดีกว่า ปลาร้าไปอีกช้อนโต๊ะหนึ่ง <coughs> โอ้โห นี่ค่ะ จึงได้ก้อยหน่อไม้โคกสี นะคะ อืม อือหือสุดยอด เทใส่จาน จะได้ทานข้าวเลยนะคะทีนี้ อ้าคือแซ่บค่ะ มาเด้อค่ะกินข้าวปะเนี่ย นะคะ นี่ ยังไงคะ ยั่วๆกันไปเลย โอเค โอเคคลิปนี้ก็ไว้แค่นี้นะคะเด้อคงสีไปก่อนนะคะบ๊ายบาย